เอาละครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์สดใส ก็ <laughs> วันนี้เราจะมาเล่นรถเปิดประทุนกันครับ กับ MR Spider นั่นเอง ก็แต่งมาเรียบร้อยแล้ว พร้อมเล่นว่างั้น ผมจะเล่นแค่1กับ2ก่อน อันที่3เดี๋ยวขอซื้อรถก่อน ไม่ใช่ว่าจะไม่อยู่ในคลิปนี้นะ แต่ว่าขอซื้อรถก่อน เพราะว่าความแรงมัน ต่างกันเราฟ้ากับเหวเลยเหี้ยมาก เล่นทีกูยังไม่รู้จะชนะหรือเปล่าเนี่ย โอ๊ย มีใครบ้างเนี่ย X5 รุ่นใหม่ โลตัสอีกแล้วมึง นั่นก็รถเปิดประทุน อย่างนี้ก็ได้เหรอ รถเปิดประทุนแบบนี้ก็ได้ใช่ไหม ข้างหน้ากูได้เอา190กูมาเล่น ไม่เอาดีกว่าผมคิดว่าผมจะซื้อรถใหม่ คงไม่เอามาเล่น อันนี้มาเล่น2รอบ แล้วก็รถใหม่อีกรอบหนึ่ง ความแรงสูงนี้ต้องเปลี่ยนรถกับคันนี้ เล่นยังไงก็ไม่ชนะ เพราะรถมันไม่ได้ น้ำหนักน้อยเหมือน Lotus Elise นะครับ ถ้าน้ำหนักน้อยแบบนี้สบาย แป๊บเดียวก็เล่นได้ ดูแบบอันแรกนี้สบายหน่อย เล่นนี่แบบ นำไกลห่าง ไม่มีความใกล้ชิดสนิทสนมอะไรเลย ชิวๆชิวๆ T1 sector 3ไม่เคยอ่านตรง sector เลยนะว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างตรง checkpoint นับเวลาว่าแบบ ตรงจุดแรก เวลาเท่านี้จุด2เวลาเท่านี้ไม่เคยดูเลยดูเฉพาะตอนเล่นจบแล้วว่าเราแบบ1รอบนี่เราใช้เวลากี่วิวะอะไรเงี้ย นะผ่านมาแล้ว1รอบ สวยสวยโค้งในสวย ไม่เอาสิ ไม่คว่ำสิลูก 5แก จะหมุนให้ได้เลยเว้ย สบายสบาย ทางตรงยาวเลยตรงนี้ สบายครับเลี้ยวนิดหน่อยไม่เป็นไรไม่ต้องเบรกอยู่แล้ว นิดนึงนิดนึง โอ้ก็โค้งสวยอยู่ รถที่มันไม่มีเทอร์โบนี่มันไม่ค่อยแรงจริงนะ คันนี้แต่งเทอร์โบไม่ได้ครับ สงสัยเครื่องยนต์ไม่ใช่ inline กำ เนี่ยแต่ก็ดูแล้วจบไปได้ด้วยดี โอ้ สบายโหน้ำโคตรไกลมองไม่เห็นรถมันเลย ไม่ทิ้งฝุ่นเหลือให้เลยมี คาปูชิโน่1 MX5 2 ครับต่างกันเล็กน้อย คาปูชิโน่ ใช่เหรอวะมันอ่านคาปูชิโน่ไหมเหรอ หากูเริ่มงงๆแล้วโอ้ย แต่อย่างน้อยก็ได้มา 7,000 เย้ รถใหม่ด้วย จะแข่งหรือจะแต่งเลยดี แต่งก่อน จะแข่งหรือจะแต่งเลย จะแต่งหรือจะแข่งเลย กูพูดกูเริ่มงงตัวเองแล้ว โตโยต้าฝั่งซ้ายกูจะไปฝั่งขวาก่อนเลย ใจมันไปทางซูบิรุ ซูบี แต่งอันนี้ครับอันเดียวพอนั่นไง 65,000 เดี๋ยวให้ดูรถก่อนได้รถอะไรเกือบลืม MX5 Meta A 141 XP ถ้า SP มันเยอะกว่านี้อาจจะเอามาใช้แต่มันน้อยจริงๆน้อยขนาดนี้นี่เก็บไว้ก่อนแล้วกัน เก็บไว้เลยอ่ะ ไม่เอามาใช้ กำ ไป นี้ต่อนะสุดท้ายซื้อรถใหม่หารถเปิดประทุนมาคันหนึ่งซึ่งผมคิดไว้แล้ว มีรถในใจหนึ่งคัน เป็นรถที่ชอบมากยี่ห้อนี้ชอบมาก เพราะแบบ ให้เลือกนะครับมันเลือกลำบากระหว่างคันนี้กับสกายไลน์ดูดิ ถ้าให้เลือกจริงๆนะ ลำบากใจจริงๆ มารีบแข่งดีกว่า มีใครบ้างเนี่ย GT Spider มีรถแบบเดียวกับกูด้วยกำ จะเอ MR Spider แล้วอีกคันหน้าสุดนี่ยี่ห้ออะไรวะอ๋อ Honda S 2000 นะฮะ S 2000 ล่ะ คิดว่าจะแซงได้หรือ มันไม่มีทาง นั่นสักทีเจิม เขาเรียกว่าเป็นการเจิมนะครับ เป็น เจิมหนักไปหน่อยทำปัก เจิมทีนี้จุกเลย เสียงรถเหมือนจะดับให้ได้กรุบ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  ก็ ว่ายังไงกับ Resident Evil มั่งครับก็ตอนนี้ ผมก็คง ทำอันนี้เป็นหลักก่อน GT ให้จบเป็นหลักเพราะวันละ5คลิปเพราะว่าคลิปมันยาวมาก Resident เนี่ยทำวันละ2คลิปยังไงเดี๋ยวก็จบแป๊บเดียวแหละ เอ้ย ทำวันละคลิปเนี่ยยังไงก็จบแต่ GT 2เนี่ยวันละ2คลิป5วันเดี๋ยวไม่รู้เลยว่าจะจบเดือนไหนเนี่ย แถม มีไอ้นี่รอต่อเนี่ย Setting Lagoon แน่นอน เป็นเกมรถที่ กวนส้นตีนที่สุด จำได้ตอนแรกที่กูโดนยึดของบ่อยมาก อย่าให้แพ้เป็นอันขาดอะแพ้นี่เป็นแบบจบเลย มันเตรียมยึดของเราแบบเรียบร้อยอะ เหี้ย ไม่ห่วงอะไรห่วงเทอร์โบครับเทอร์โบหายจบเลย ขึ้นข้างไปนิดนึง เข้าบ้านเขาแล้วไง ด่านนี้ว่าผมจำไม่ได้ว่าภาคหลังๆยังมีอยู่หรือเปล่า แต่พูดจริงๆว่าภาค วิวมันสวยไม่ใช่ภาควิวมันสวยมากสำหรับด่านนี้สำหรับผมนะผมชอบ วิวแบบนี้มากเลย มันดูแบบสงบดีอ่ะ กระแทกเจออีกแล้ว พงหญ้านิดนึง รถไฟที่ไม่เคยออกขบวน โอ้ยขี่โคตรเงียบเลยกู ไม่มีเรื่องคุยแล้วหรือไง กำ ก็จบไปได้ด้วยดีนะครับไอ้2000 ไปเดอร์รุ่นเดียวกันที่3โหเสียดายครับ RX7 รุ่นเปิดประทุน อยู่ซะโหลเลยคันนี้ <laughs> กำ แบบซื้อรถใหม่ ที่จริงก็ตอนแรกอาจจะเล่นคันนี้แล้วแหละแต่ว่า คาดว่าแพ้แน่นอนน้ำหนักไม่ได้เบา ยังไม่เซฟตอนนี้ กดผิด ก็ ไปดูรถใหม่กันดีกว่าได้รถอะไรกัน ลุ้นลุ้นลุ้น ลุ้นไปด้วยกัน MRS รุ่น concept car ขอบคุณมากมึงเอามาทำขายมึงให้รุ่น concept มา ขอบคุณนะอ้าวเขาผิดเลยฮะไม่ได้ซื้อรถตรงนี้ครับไปเซาซิตี้ ดอส มาแล้วนะครับรถโปรดผมเลย ที่จริงผมชอบอีกรุ่นหนึ่งแต่ว่าเห็นว่ามันแข่งเปิดประทุนก็เลยต้องซื้อรุ่นนี้มาเล่นก่อน กำ ครับ ถ้าเกิดว่า เป็นอีกอันนึงแข่งเมื่อไหร่ผมก็จะซื้อมาเมื่อนั้นแล้วกัน โอ้ โอ้ ต้องดูก่อนว่าความแรงเกินหรือเปล่านะฮะ แพงว่ะ จุกเลยราคา แอบจุกเหมือนกันนะ ต้องแต่งอันแรกก่อนลืม อย่างนี้ด้วย อันสุดท้าย ไม่ต้องแต่งหรอกมั้ง แต่งเบรกดีกว่า นี่แหละพอแล้ว ที่เหลือก็ขอเปลี่ยนแม็กนิดนึง แม็กไม่สวยเลย BBS แม็กแม่งลายน่าเกลียดชิบหายเลย <laughs> พูดจริงๆไม่ชอบลายแบบนี้เลย มันไม่เหมาะ มันต้องหาสีดำๆเข้มๆ ไม่เข้มพอ ไม่ได้ แน่ สีสดใสเกินไป ไม่เอา ดันรอบแม็กสวยแต่ไม่เหมาะกับคันนี้นะ นี่เลยแม่ไหนก็แดงแล้ว ไม่ดี ผมว่าผมเจอและอันที่ผมต้องการนี่แหละ เอาอันนี้ไปก่อน ได้อยู่ NC ไปแข่งกันดีกว่านะครับผม แหม ความแรงถึงด้วยว่ะ เอ้ย ไม่ความแรงไม่เกินด้วยว่ะ แหม แต่นาทีก็จะได้ใช้รถคันโปรดสักที เนี่ยเรียกคันนี้กับสกายไลน์นี่ครับ คิดหนักอ่ะ โอ้ ว่ารถกูแพงแล้วนะ คันข้างหน้าผมนี่คันละ 500,000 แต่ไม่หวั่นรถกูแรง 500,000 เนาะ ว่า 500,000 แล้วใหญ่กระแทกตูดดีดิ 500,000 นะ 500,000 ไม่กลัวเว้ย รถกูก็แพง รถข้างหน้านี่อะไรวะ สปีด6เหรอ ว้าว สปีด6มาเล่นเลยเหรอวะ น่ะ เป็นรถที่แบบไม่มีขายเลย TVR รุ่นนี้นะครับ ต้องไปเล่นเอาจนกว่าจะได้ ไม่มีแต่รถแบบราคาแพงมาแข่ง อีก2คันหน้าเนี่ย อีก2คันที่ตามหลังผมไปรวมกันล้านหนึ่งนะฮะ <laughs> โอ้ รีบไปดีกว่า เผื่อ เอ้ย ใช่เปล่าวะ ใช่คันละ 500,000 ผมหรือว่าคันละ 250,000 กำกูลืมราคา แถวๆนี้แหละ ผมว่าจำไม่ได้ แต่ผมไอ้คัน TVR 500,000 แน่นอน แต่ซีรีส์วันเนี่ย ไม่มั่นใจว่า 500,000 หรือ 250,000 แต่ราคาก็จุกทั้งคู่แหละ จะ 500,000 หรือ 250,000 กูก็ คิดว่ากูคิดหนักอะจะซื้อคันนั้น <laughs> แบบกูคุ้มที่จะเอามาเล่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย นี่คันนี้ผมกระแทกเต็มที่นะ <laughs> เพราะมันหมุนง่าย เน้นแบบ ไม่เน้นแบบไอเนี่ยแบบเลี้ยวแบบเลี้ยวแล้วเร่งนะแต่แบบเน้นแบบไม่ให้หมุนแบบเนี้ยอ้าวโอ้โหตบอะไรมึงหักดีมาก ดีจนเกินไป แล้วอีกคันนี้นี่ถ้าเกิด ไม่ซื้อยางมานะมึง ดับจริงๆคันนี้ไม่ซื้อยางมานี่ดับแน่นอน กระแทก กำ เร่งแบบเบาๆ เดี๋ยวหมุน เบรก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  แถมหนึ่งที ของแถมแล้วกันนะ อุ้ยแทกอีกแล้ว กูต้องแบบเร่งๆผ่อนๆ กำ ถ้าทางคันนี้ผมคงต้องใช้อีกหลายแมตช์อยู่ <laughs> เพราะผมชอบอะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้คันนี้ผมก็ซื้ออีกรุ่นหนึ่งอะ ไวเปอร์อีกรุ่นหนึ่งครับ รุ่นที่เป็นรุ่นธรรมดาไม่ถูกเอามาเล่น เนี่ยมีสองตัวเลือกนี่แหละให้ตัวเองตอนนี้ อันนี้ อันนี้ ไม่ละไม่ตลกแล้วเมื่อกี้เกือบแล้ว เดี๋ยวแม่งประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเหมือนอีโลตัสคันนั้น อู้นกระแทกปักเท่านั้นแหละ จบเลย ถึงก็ขำไม่ออกกับมึง นี่ไง speed 6อัสแคน speed 6นะครับ 500,000 อยากได้ ราคาน่าจับจองมาก ทุย ได้มา 15,000 นะครับ แล้วก็รถใหม่ เซฟก่อนเลย เซฟนานมาก กอได้ไหม ก็ไม่ได้ด้วย ปึ๊บปึ๊บ อุ้ย โอเค ก่อนจบดูรถใหม่ก่อน เพราะว่าแมตช์ต่อไปผมต้องเล่น Historic Car ครับแน่นอน เพราะเหลืออีอันนั้นอันเดียวแล้ว รถในประวัติศาสตร์ 246 จะหารถที่แรงเท่านั้นมาให้ได้ ได้ concept car รุ่น LF Edition ครับผม แหมสวยอะ่ะ ถือว่าโอเคอยู่ ก็ part นี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าโชว์รถให้ครบแล้ว ขอบคุณที่รับชมกันด้วยนะครับ